ตอนนั้นก็ที่ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนั่นคือทุเรียนนั่นเองค่ะ ทุเรียนคุณภาพดีมาตรฐาน GAP จากบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกกว่า 20 ตัน พร้อมจำหน่ายแล้วในงานวีรชนคนนครบางยาง เทศกาลทุเรียนและผลไม้นานาพันธุ์ค่ะ ที่บ้านสวนยันยงหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก จัดงานแถลงข่าวอำเภอนครไทยค่ะ เตรียมจัดงานวีรชนคนนครบางยาง เทศกาลทุเรียนและผลไม้นานาพันธุ์ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 16 กรกฎาคมศกนี้ ณ บริเวณประตูเมืองนครบางยาง 3 แยกบ้านแยง 10 วัน 10 คืนด้วยกันค่ะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น และนำเสนอผลผลิตทางการเกษตร แนะนำผู้มาเยือนให้รู้จักความงามของท้องถิ่น และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยค่ะทางด้านของนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ประธานการแถลงข่าว ได้เปิดเผยว่าบ้านแยงอำเภอนครไทย เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ที่มีประชาชนทำอาชีพเกษตรเป็นหลัก เพาะปลูกผลไม้หลากหลายพันธุ์ค่ะ ทุเรียนเป็นผลผลิตสร้างรายได้สำคัญมีมาตรฐาน GAP จากเกษตรกรจำนวน 19 รายด้วยกัน และพื้นที่บ้านแยงเป็นพื้นที่ปลูกทุเรียนมากที่สุดในอำเภอนครไทย 1,557 ไร่ค่ะจำนวนผลผลิต 337 ตันต่อปี ส่งออกทั้งประเทศและต่างประเทศ ซึ่งจะส่งออกสู่ตลาดในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมของทุกปีค่ะ
ดาบตำรวจปราสาทปั่นเงินครับนายกเทศมนตรีตำบลบ้านแยงได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าการจัดงานวีรชนคนนครบางยางเทศกาลทุเรียนและผลไม้นานาพันธุ์ประจำปีนี้เทศบาลตำบลบ้านแยงพยายามผลักดันให้ตำบลบ้านแยงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามฤดูกาลมีการจัดเตรียมทุเรียนจำนวนกว่า 20 ตันพร้อมจำหน่ายในงานที่จะเกิดขึ้นในห้วงเวลาดังกล่าวด้วยครับ